สวัสดีจ้า มาด้วยจ้า กินปลาเผาน้ำกันตัวใหญ่ๆตอนเที่ยงเที่ยงจ้า กินกับป้ากุ้งกับน้องมีนน้องไม้ แต่ข้าวกล้องแค่แม่น้ำมาน้องไม้มาแผ่มานี่เลย ไม่แปลกนะลูกเนาะ นี่นะให้ปลาปลาหายด้วยนาง
ไม่มันอิ่ม
กินเข่าวไหมกูไปตากำลังลูก
อืม
ไม่ได้ตากำลังหรอกว่างอหิว
กินไปแล้วกินได้แต่ละตัว
กินได้เหมือนกันเลยลูกเดี๋ยวน้องมีนอย่าไปใส่เยอะมันจะไอมันมีถั่วลูกก็ต้องใส่ถั่วด้วย
ปักลุงไม่ได้ใส่เชื้อ คุณแม่น้
อืมกล่องเขาปลอม
หืม
ำมะนาว
อะไร อะไร
ก่อนไม่เอา
อืม กินเนาะ
ต้องอ่านที่นาที่ปักลุง
อืมพี่นายค่ะพี่นายไปมองกล้อง ถ้ามองกล้องมันจับไม่โดน อืม
ตักนิดเดียวไม่ได้อะ
อืม
ต้องเผ็ดเท่าไหร่หรอเนี่ย
อืม
พอกินอยู่
แม่มาเก็บโทษราคาคอหนูเนี่ย
ต้อมเหรอหนูจะไปแย่ลงลูกลึกลงลึกลูก
อืม
ส่วนมันยาว
อืมภาษาใช้ยอมไปกินข้อเลยด้วยลูกมันใส่ข้อแค่ข้อเดียวลูก ไม่ใส่ลึกนะรอบนี้นะ ไปนะโมยัง
อืมอืม
พี่ไม้อย่าเดินบ่อยสิลูกมันจะโอ้ยอุ้ย มาเดี๋ยวไอ้
นะ
มาตรงนี้มาตรงแม่ตรงป้ากุ้งนี่ลูกอย่าไปใกล้น้อง
อืม
แดง
พี่มีนอย่าไปใส่เยอะทำไมพี่มีนใส่พริกเยอะจังป้ากุ้งกินได้เหรอ
อืมอืมอืม
น้ำหนูอยู่นี่น้ำอยู่นี่อยู่กับป้ากุ้ง
เอาหรอกเอา อืม วันนี้ให้ผักเยอะอยู่นะเนี่ย
อืม
เนาะ
อืม
อย่างนี้คนก็ได้กินแล้วถ้าขายค่ำคนก็ได้กินตอนเที่ยงเขาไม่ได้กินเขากินแต่ค่ำ วันนั้นซื้อไปร้อยแปดสิบใหญ่ๆนะ คุณจงก็ไม่ค่อยกิน
มีปลากินกันหน่อย ว่ามีกลางว่าของผมจำหายยังไง
อัน ตัวใหญ่กว่าตัวนั้น โอ้
จัมโบ้เท่ากัน big size อ่ะ
ตัวใหญ่เลยเนี่ยวันนั้นซื้อให้อ่ะ
มันจัมโบ้ไง
วันนั้นแม่ซื้อให้หนูก็ตลาด
มันมี big size ธรรมดากับธรรมดา
กุ้งวันนั้นซื้อก็ตลาดแฟมิลี่แลนด์ร้อยเก้าสิบบริจาคหาได้ให้น้องไม้
อืม
มีแต่ร้อยเก้าสิบร้อยเจ็ดสิบ
วันนี้แบ่งให้แม่กินด้วยนะ
เดี๋ยวให้ได้ เดี๋ยวให้ได้เลย
ไม่แบ่ง แม่ทำไมไม่แบ่งให้แม่
แต่ผักไม่สด
เดี๋ยวก็ไม่รักแม่
แต่ผักไม่สดเนาะน้องไม้วันเราไปซื้อที่ตลาดแฟมิลี่แลนด์มานี้เนาะ
อาจากไม่โซหนูไม่ได้ไปซื้อไม่ใช่เหรอ
คล้ายๆก็ว่า คล้ายๆก็ว่าเขาจัดผักไว้วันนี้เขาขายเพราะเขาผักเก่ามาให้เองผักเน่าหมดเลย
อันเนี้ย มันดีอยู่ คือว่าน่ะลุงโจ้งมาค่อยกินปลากุ้งกินหมดสีกนึงเหลือสีกนึงเจมมันขเมียบหมดเลย
อื ม อืม
ลงมาซื้อขนมจีนไปอีก แซ่บหลายเจม อืม
ไม่ใส่พริกหลายๆ
ลุงปักลุงจงแล้วลุงจงได้โกหกป้ากุ้งว่าจะไปซื้อไปเผาเผาปอดไหม
เขาเปิดแล้ว
จะไปซื้อขนมจีนอ่ะ
อืม ตรงมันก็จานประสานส่วนนั้น
โอ้ยตกน้ำไม่ได้โอ้ยตกปลาให้น้องมีนตาตกน้ำ
ก็นั่นแหละถึงว่าเอาออกไหม
แม่ว่าอีไป
เอาออกไหม
น้ำอะไร
ยกอันนี้เอาอันนี้ออกอ่ะ ปลามันจะหลุดนะเอาใส่จาน
น้ำมันหกไป
อ่ะยกอันนั้นออกห่อนั้นออก
โอ้ยปลาเนื้อปลารุดปะกุ้ง
นะ
เดี๋ยวเพิ่งเนื้อปลารุดเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวใส่จานนะอืม
เดี๋ยวเนื้อเนื้อปลาตุกใส่น้ำเลยเดี๋ยวเด้อดึงรากไปยีอากาศออก
เออ
โอ้ยหกคือเกาน้ำไหลลงไป
มันเป็น
โอ้ยน้องมาอย่าเพิ่งน้องใจมาเอาถุงมาถุงขยะมา
มันเป็นน้ำปลา กระไร
มันเพิ่งจะใหม่ๆไง
อืมอย่างเอาขึ้นอย่าง
เอาเอาถุงมาถุงมาเร็ว ถุงขยะ น้องมาที่สู้มาให้น้องหน่อยเลย
โอ้ย
เอาให้น้องมีนไหมมันปะกุ้ง
อืมน้องมีนะ
อืม
อืมจะย่างใหม่พูดหาสู้ <laughs> ว้าวว้าวพูด
แล้วพี่จะซื้ออยู่ร้านสามร้อยได้ร้านเขา
ว้าวค่ะ ตัวตัวสามร้อยนะ
อืม
มันเป็นโค้ดในไลน์แมนว่าเฉยน่ะ
อืม
ถ้าว่าเป็นโค้ดมันก็บ่
นี่งานมันห้าถุงแล้วลูก
มันเป็นบางอันเด้พวก ใครตัว ฮะ ใคร
น้ำมนต์
มันออกจากตูดใครวะ น้องมีหรือน้ำมนต์ <laughs> กินปากออกตูดดีหว่า
ก่อนกินแล้วน้องกินไม่ได้ว่ากินเยอะตรงนี้
<laughs> คลิปคลิปไงคลิปเขาจะ
อืม
ทำไม
อืม
ไม่ได้ยินไหมเมื่อกี้
ไม่ยิน
ก้ม แสบร้าย มันออกนี่นั่งไงโอ้มันแสบโอเคมันแสบ
อืม
กระดาษทิชชู่ติดมือ
ไอ้ต้องหมดรู้แค่ถูกเช็ดเลย
เฮ้ยนายนายนั่งดีๆนั่งนั่งดีๆกางเกงนี้มันขายนะน้องไม้
กระดาษทิชชู่ติดมือ
นั่งดีลูก
ตัวน้ำแบบนี้เลย
อิ่มกับ
เอาส้มสิลูก
อย่าเพิ่งกินมาเอ้ย
กินเข่าวดีเงาะได้กินบ่หลายดอกเข่าวก็น้อยเดียวนึง
อืม
แม่เมื่อคืนฮอทดอกมันหนอนมากเลย
โอ๊ย
เหมือนว่าอะไรกันอยู่
มีกระเด็นเลย อะไรลูก น้องไม้ว่าอะไร
เมื่อกี้หัวเราะอะไรอีก
โอ้ปะกุ้งตักอันนี้กระเด็น
มีกระเด็น
แล้วจะไปตักที่มันกระเด็น
น้องไม้อิ่มใช่ไหม
ยังไม่อิ่ม
เอาน้ำกินเอาเอาเอาให้เอามีแล้วน้ำกิน
น้องไม้อิ่มยัง
เอามีแล้วน้ำกินอืม
อิ่มเลยละ ไปจับคนกินผักกาดหมดเลยอ่ะ
อืม
เยอะแยะเอาไปเลยฉันจะเอาผักไปแล้ว แม่หนูกินทั้งสวน
อืม
ก็ไปตักที่กินที่สวนเลย
เดี๋ยวตรงนี้ให้เด็กหน่อยคนเดือกลาง
เอาเลย
อืม
อะไรเนี่ย
เอานั่งเอาไอ้นั่งดูน้ำเด้อทำให้กลางไอ้นั่งคายเด้อ
เจ็บ ปะกุ้งแม่ขอเนื้อ
เดี๋ยวก่อนแม่ให้พี่ไม้ก่อนทำให้พี่ไม้ก่อน
ปะกุ้งแม่ซื้อกางเกงซับในมาให้หนูใหม่
อืม
รูปหมีหมีนอง
อืม
เนี่ย
อืม
แม่ใส่ไปโรงเรียนก็ได้นะ
แต่โรงเรียนก็ไปอ้าเห็นหมด
อืม ยานี่ด้วยนั่งยากล่องแม่กล่อง พี่ไม้ไม่เอาค่ะทำน่ารักน่ารักลูกกินดีๆพี่ไม้ พี่ไม้แม่
กินหมดเลย
ปวดท้อง
ไปท้องก็พอ
ทำมาทิ้งแค่มันคว่ำนะ
หืม
เหรอ
ให้เพิ่นกินข้าวนะเดี๋ยวเพิ่นหิวข้าวเนาะเมื่อกี้นี่ไม่ได้ดอกมันกินได้อยู่ดอก
ไม่ได้กินอยู่
อืม
ตั้งสองสามเดี๋ยวเอาแล้ว
บ่สองข้ามดอกปลาหลายอีนางโอ้ยน้องไม้ทำไมเหมือนแกล้งแม่เลยอ่ะ
มาก็มา
ไม่เอานั่งดีๆนั่งดีๆปวดท้องก็ไม่ต้องกิน
หนูปวดท้อง
ปวดท้องก็ไม่ขี้
ลูก
แม่ปวดท้องพี่
ยังไงปลาลูกเต็มอยู่มันไม่เอาพริกให้อันนี้พริกอันนี้ไม่ต้องเอาเยอะมันเผ็ด
เอามานี่ตรงท้องมันไม่มีจำ
เออหัวอ่ะอ่ะพอ
อืม ชินจัง
พี่ไม้ทำไมหนูไม่กินหนูไปกินแล้วหนูนอนมันก็ปวดท้องแหละ
นายมันปวดท้อง ปวดท้องขี้อ่ะ
อืม
เออ
อืมจู่ๆมันโดดหรอก
แม่ดู
อืม
อืม
ได้แล้วเหรอน้ำมนต์
ได้ยัง
เกือบจะได้แล้วจะเอาตูดมาทับหนูสิ
อืม
มันต้องการอีก
อืมอืม
มันไม่ได้อยู่กัน
เผ็ดเลยมากินน้ำจิ้มกินไปกินมาเผ็ดเลย
ตอนนี้
เราโอเคเลยนะ
น้ำจิ้มให้แม่กุ้งเดี๋ยวนะ เอาไปใกล้น้องเถอะลูก
หนูแค่เอาไปตัก
อืม
แล้วก็เอาอันนั้นไม่กันนั้นไป
เดี๋ยวพี่ไม้เอามาให้
เออเดี๋ยวพี่ไม้ตัดก่อนพี่ไม้มาให้
อย่าใส่เยอะมันหวานมาไม่เอาค่ะพอแล้ว
หวานก็หวาน
พอแล้วลูกพอแล้วให้น้องด้วยเดี๋ยวน้องไม่พอกินหมดแล้วนี่เห็นไหม
โอเค อ่ะ
ก็ให้มากุ้งเดี๋ยวเรียมจิ้มหวาน
ให้มาอย่างละถุง
เออร้านนี้ต้องซื้อเพิ่มเหมือนตอนนั้น
อืม เขามีขายอยู่เขาจะไปซื้อ
อืมไม่ใส่เยอะ เดี๋ยวไปใส่เยอะพอแล้วพอแล้วไม่ใช่ยาขนมจีน อืม พี่ไม้ที่คาดผมหนูอยู่ไหนนะ
อืม
มาไม่คาดให้
อืม
เอามาไม่คาดให้ ผมคาดเองไม่คาดก็ไม่ได้คาดแบบนี้ อืม เออ
เหลืออย่างเดียวยางปลาเนี่ย
คาดขึ้นไปหรือคาดไป
เอาหนังมันทำไมผุด ไปเลย
มัน
ยิงสั่งกับที่จัดกัน
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะน้องซื้อร้อยเก้าสิบ
แม่ หนูกินไม่หมดเลย
ไม่หมดก็พอลูก
แค่นั้นก็พอลูก
อืมกินไม่หมด
วันนี้ตัดกำไร เจ๊ละ
เออ พูดอะไรกับใคร
อุ้ยไม่เอาไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อนแม่รู้แล้วแม่รู้แล้ว
กินไม่หมดก็ไว้ก่อนน้อง
เอาไว้นั่นก่อนเดี๋ยวคุณแม่กินอย่าเอามาใส่แบบนี้ไม่ได้มันจะเสีย
เอออย่ามันเสีย
ไม่ได้ไม่ได้ เอาไว้นี่เนี่ย
กินผักหลายๆลูก
อืม
จะมีประโยชน์
มันก็ เขาทำคลิป ทางเล่าเขากิน
วันนี้มีกินเส้นมีขนมจีนเพิ่นเลย
อืมมันกินน้ำจีนหลายอะไร
อืม
อืม วันนี้เด็กไม่กินกันมีแต่ผู้ใหญ่ได้กินเยอะ
เขาบอกกินปลาเขากินแต่น้ำจิ้มก็น้ำจีนกับผักเป็นพันข้าวปุ้น
อืม
อืม
แม่ตอน
ที่เขากินเป็นเมี่ยงปลาทู
อืมไปทั่วกับอร่อยน้ำมันเดี๋ยว
อืม
วันนี้เด็กไม่กินผู้ใหญ่ได้กินอย่างอร่อยอร่อย
เออ <laughs> วันนั้นเด็กกินเยอะ
<laughs> อืมเรามีอยากกินหลายเลยเนี่ยอืมอืมเปิดมาเลย
แม่จ๋าเติมหน่อยเติมข้าว
เอาไหม อันนี้นะขนมจีนนะนะหรอวะ อันนี้ไหม
อืม จ้า ทำไมไม่ตั้งลาย ขึ้น นิวชีน
นี่นั่งจะกินเราไปนอนเลยนะมามันนี่อ้วก มานั่งมา ยาแม่ทำให้แล้วนะ กินก็พอลูก
ขอเอาน้ำพริก ขอเอาน้ำพริกหวานมาให้หน่อย
แล้วแม่ตักให้แม่ไม่ให้กินเยอะมันพริกหวานมันหวานแรง
หวานไม่หวาน
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
หนูรักตุ๊กตาจน
เอ้าปะกุ้งคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบายสวัสดีค่ะน้องมาไปช่วยแม่หน่อยลูก
แม่
อืมมัวแต่บุญ